คลิปนี้พี่จะมาสอนวิธีการ trace รูปนะ เห็นบางคนยังเอาตัวรูปเนี่ยไป ไปใส่ในแอปอยู่นะครับ ให้มัน trace ออกมาได้ ซึ่งมันไม่ค่อยชัด เดี๋ยววันนี้พี่จะทำให้ดูนะ อันนี้เราโหลดรูปมาเสร็จ เราก็เอาไปเข้าตัวโปรแกรม แปลงรูปให้ชัดก่อนนะ ถ้าใครไม่มีขอกับพี่เจนนี่นะครับ ขอกับพี่เจนนี่ แล้วก็วิธีทำพี่น่าจะมีคลิปที่เคยสอนอยู่แล้วนะครับ พี่จะทำรูปให้ชัดก่อน จริงๆรูปที่ลูกค้าให้มาเนี่ยชัดแล้วนะ อันนี้พี่แคปมาเฉยๆ พี่ไม่ได้เซฟโดยตรงนะครับ จริงๆถ้าเซฟในมือถือโดยตรงจะยิ่งชัด แล้วถ้าเราเอาไปเข้าตัวโปรแกรมเป็นแอปอะที่เราแปลงอะตรงนั้นมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ อันนี้เรามาเข้าใน เอ ไอ เลยนะครับ เปิดมาไฟล์ที่เราแปลงเมื่อกี้มาดู อันนี้นะครับประมาณนี้ เราก็มา trace Image นะด้วยการเข้าที่ Windows ตัวนี้ แล้วก็ Image Image Trace ตัวนี้นะครับ ถ้าเรามากด trace ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย อันนี้ มันได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ได้ประมาณหนึ่งนะ แต่มันปรับแต่งไม่ได้นะครับ ก็มากดที่ตัว Windows นะครับ แล้วก็มา Image Trace ตัวนี้ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราลองเลือกถ้าเกิดมีหลายสีมากๆ ให้เลือกเป็นตัว Gray Scale ก็ได้ครับ แล้วก็ Preview อ่า เห็นไหม Gray Scale มันก็จะได้มาเยอะอย่างนี้นะครับ ได้มาหลายอันอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ารูปมันชัดแล้วนะ แล้วก็ตัวอักษรมันเป็นเงาแบบนี้นะครับ จริงๆยิงตัวนี้บอกลูกค้าว่าเราไม่เอาเงาก็ได้นะ ถ้าเอาเงาแล้วมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้ามีเงา เราก็เทรดเป็น black and white นะครับ กด preview ดู อ่า มันก็จะเหมือนที่เราเทรดเหมือนเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมตัวหนังสือมาได้เกือบครบเลย แล้วก็คมชัดดีด้วยนะ เราจะถ้าเราจะปรับอีกนะมาปรับตรงนี้นะครับ มาปรับ ตัว path ให้ได้เยอะได้น้อยนะครับ เอา path เยอะหรือ path น้อยนะครับ น้อยนะครับ ตัวรบกวนมากหรือน้อยนะมาปรับตรงนี้ได้ corner คือปรับตัวมุมนะครับ มุมตัว ตัวนี้นะ corner เยอะหรือ corner น้อยนะครับ ถ้าเราปรับมุมไม่เยอะเนี่ยก็จะได้ตัวนี้มันจะโค้งมนนะครับ กะว่าโอเค พอประมาณนี้แล้วเราก็สามารถ กด expand ได้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นงานของฝัน มันไม่ค่อยสวยนะที่พี่เห็นนะ ที่เราไปใช้แอปนะครับ แล้วก็เนี่ย double click ที่ อันนี้เราจะเอาสีขาว เราเลือกแต่สีขาวก็ได้ double click ที่สีขาวมา select same นะครับ แล้วก็ fill color เอ่อถ้าเราจะเอาสีขาวแล้วลบสีดำก็ได้อะมาคลิกสีดำ มา select same fill color นะ แล้วเราก็ลบสีดำออก ตรงนี้มันเหลือแต่สีขาวใช่ไหมเนี่ย เราก็ลบส่วนที่มันเกินนี่ออก นี่นะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าฝัน เอ่อเซฟรูปออกมาเนี่ยไปโยนใส่โปรแกรม แอปนั้นเลย หรือว่าทำให้มันชัดก่อนนะครับ ถ้าทำอย่างนี้นะมันจะมาแตกต่างกันมากงาน พอดีพี่หางาน ไฟล์งานไม่เจอที่ น้องบิวส่งมาเออเดี๋ยวพี่ไปดูในไลน์ก็ได้ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะแตกต่างกันมากนะ เดี๋ยวสักครู่นึง มันเข้าไลน์ช้าอยู่ ก็ดูในไลน์แล้วกันนะที่ต้องวิวส่งให้มันมันไม่สวยจริงๆนะครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ถ้าทำเสร็จแล้วเห็นไหมครับ ได้มาครบหมดนะ ได้มาครบหมดครับ ก็เอาไปใช้กันนะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ในแอปนะครับ ถ้าไม่จำเป็นพวกแอปนะ ก็ใช้เฉพาะพวกรูปคนพวกอะไรเงี้ยที่เอาไปเทรดนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกโลโก้อย่างเงี้ยใช้ทำไปที่เว็บทำแบบที่พี่สอนจะดีกว่า